สบายดีสบายดีท่านผู้ชนะ้มเนาะอันนี้จะพาทุกคนมาส้มมาครบเนาะครบที่บ้านหนุ่มสีนสี่อันนี้เป็นคอบตัวนี้เป็นแม่พันท่านะนี้เป็นแม่พันธที่ผสมแล้วรอทาใครเนาะรอทาเบมันจะได้ผลเนาะเดี๋ยวมาให้ทุกคนเบิ่งไนะกลๆ นีเน่เอาไว้โบราณพี่นอ้องนตัวนี้เป็นสะฟฟอรเมอพันเนาะสะอร์เมอพันทีปีแล้วปีแล้วกับประสบอะไรเกือบร้อยแล้วนเนาะบริขีด้วยมักมาจับลิ่นตลอดเวลาเขาล่างว่าเป็นยังนี่เป็นเมอพันเนาะ เป็นเมพันที่กำลังเอาไว้ผสมเหมือนผสมแล้วเนาะผสมแล้วตอนนี้กำลังจะไข่ประมาณนี้เนาะกำลังจะไขรปริคิดือเลยทุกคนนี่สามารถจับเพิ่งไดไนี่เนาะพาไปบได้เนะปเป็นเมพัน สัพพอพันธ์เนาจะแย่ไปต่างหากเพราะว่าตัวนี้กำลังเกิดจะไขรได้วอน,นะสามารถจับได้คนชอบหาจับล้นได้สบายเนาะนี่ ยมถ่าเบิ่งนอทุกคนเนาะกำลังว่ามันสีไหลผลนบ่เนาะตัวนี้ป้าไปเป็นแม่พันเุ์ไก่สิไข่แล้วเนาะอันนี้เป็นผูนยใหญ่ที่สุด ผู้นี้เนาะผู้นี้เป็นผู้ใหญ่ที่สุดที่สามารถจับลิ้นได้ฮะไม่ให้ทุกคนเบิงนเนาะข่าวๆซะนี้แล้วก็รอท่าเบิกต่อต่อไปเนาะว่ามันจะได้ผลแท้ว คามมันจะใครบอเนาะตอนนี้กำลังรอถ่ายอยู่โอเคคลิปนี้ก็ไม่ได้ซ้ำนี่เนาะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนและเป็นกำลังใจแลวกำพังพาดคลิปต่อไปเนาะต่อไปมันจะได้ผลบอเนาะกกบามันจะใครบอปีนี้บอแน่ใจนะครมันจะใครบอรอถ่ายอยู่ว่าสิปอะไรในตอนต่อไปเนาะ ขอบใจทุกท่านเนาะที่ขอมาหับโซนหับพังคลิปของลูกสีเนาะ